เราทำให้เพื่อนหนูชอบเพราะว่าเราเห็น swap.
สวบคืออะไรลูก
En fait, c'est on échange des cadeaux et on échange des dessins.
อ๋อเราแลกของ รูปภาพกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเอามาให้ดูหน่อยนะคะลูก
โอเค
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พี่น้องจ๋าวันนี้ได้สองกล่องนี่กล่องอะไรบ้าง กล่องนี้มีกลิ่น เมื่อเช้านี้ยายไหมไปได้นี้มาจ้ะไม้เซลฟี่เชลฟี่หรือเซลฟี่
เซล
ฟี่ฟี่นี่แหละจ้ะสองอย่างนี่แหละ อันนี้ใช้มาเป็นปีแล้วเอายางรัดเอาจ้ะ ใช้ไม่ดีเวลายายไหมถ่ายตอนทอดของที่ตลาดนะจ๊ะกลัวว่า
มันตก
โทรศัพท์มันจะหล่นใส่น้ำมันนะจ๊ะต้องเอายางรัดเอา เห็นไหมคะอนาถา ไปได้มาเมื่อเช้านี้จ้ะที่ตั้งอยู่ตรงนี้แหละ ไปอะไรบ้างอันนี้ของที่ พี่ชายส่งมาให้ ยายไหมอยากกิน
Fait peur ça.
ป๊าป๊า
C'est quoi ça?
ตัวซอง
Ah ouais, ouais.
ปลาจ้า พี่ชายส่ง มาอยากกินจ้าพี่น้องจ๋าเป็นปลาหมึก
Ça sent quand même.
กลิ่น เผา
Quel courage.
Ouvert la porte
<laughs> Ouais, ouvre la fenêtre.
fenêtre กลิ่น ปลามากมาดูได้มีของอะไรของหนูนั่นแล้วก็ปลาแห้งปลาน้อยๆนี่จ้ะปลาแห้ง อยากกินจ้า อุ้ยปลายังปลาซิวตากแห้งตัวนี่ เห็นไหม ปลาซิวตากแห้งมีที่วางไหมป๊าป๊า ใส่ของนี่ได้ไหม
Je cherche.
เอาตัวเซ อันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยว ทีละของขึ้นข้างๆก่อน นี่จ้ะ
Et ça, c'est un peu pareil, hein, c'est le.
กลิ่น อันนี้ปลาแห้ง ยังไหมอยากกิน
Ça sent, hein?
เป็นตะแซ่บพี่น้องจ๋ามีปลาดาวด้วย
Ça sent.
แล้วก็มี ปลาแห้งอันนี้ก็ปลาแห้ง ปลาแห้งปลาหมึกปลาอีฮือ
Ouf, ça sent ça. <laughs>
Ah! Ça, ah oui!
Ça sent, hein?
เราเป็นยังไง
On va ouvrir un peu la fenêtre.
ที่ลาหอม
On va ouvrir la fenêtre, ça sent.
เอ้าทำไมไม่หอมล่ะไม่ได้ เหม็นนะ
Attends, je vais ouvrir, ça pue.
Hein?
อันนี้เป็นคานอก๋วยเตี๋ยวหมูสับไม่ใช่ คานอก๋วยเตี๋ยวน้ำใสรสหมู
C'est quoi ça?
อันนี้ของอีหลาเป็นแป้งไม่ใช่
C'est couche ça?
เอาล่ะหนูเดินผ่านไปผ่านมาสิ คะ
Ah non, c'est du talc.
C'est couche? Ah, <laughs>
ไอ้บุญเถิงบอกว่ามันเป็นแพมเพิร์สเหรอพะนะ
ah, c'est couche.
ไม่ใช่แพมเพิร์สมันเป็นแป้งแคร์จ้ะยายใหม่ไม่มีแป้งใช้แป้งแคร์2 กล่อง โอ้ย อะไร อันนี้เป็นอะไรห่อมาอย่างดีเอาป๊าป๊าเปิดสิ
C'est quoi?
ปิดฝาอย่างดีแสดงว่ามีกลิ่นอะไรหรือเปล่า
Elle a dit que vu que c'était bien... Non, ouvre pas. Il a dit que si, vu que
Ah non?
น้องเปิด
c'était beaucoup fermé, ça allait puer.
Non, c'est la
C'est quoi ça?
ขอบพระคุณพี่ชายมากๆนะจ๊ะที่ส่งของมาให้น้องสาวได้กิน พี่น้องจ๋ายืดอายุไขยายไหมไปได้อีกหลายเดือนอยู่จ้า หากินยากจ้ะพี่น้องของอาหารของแบบนี้นะจ๊ะ นี่ปลานี่อร่อยเอาไปทอด เฮ้ย
C'est
บอกเราก็อยาก นอนหลับฝันดีแน่คืนนี้เราอันนี้เป็นพริกแกงไตปลา2 ถุง นี่จ้ะไม่เสีย หอม
Tu prends tout le...
พริกแกงไตปลา
C'est ça?
อันนี้ เป็น อ๋อของอีหลาแน่นอนเลย ไม่รู้เดี๋ยวเรามาแกะดู
C'est quatre comme ça, pareil.
สัญญาปาซีโซละ
C'est quoi ça?
Mais on peut le couper.
Menta.
มาลูกมานั่งตรงนี้ค่ะมา
Là, on dirait.
อะไรมันจะมาถ้วยเล็ดอะไรนั่งดีๆลูกหันไปทางนู้น ค่ะ
On dirait un truc pour faire ça dans les toilettes.
อาป้าป้าเรียกคุตัวอะไรที่ทุกคน นะ แมสซี่
Michael Lau. Merci.
อ๋อ จำได้แล้ว ตัวเองเป็นคนสั่งเองตัวเองเป็นคนสั่งให้พี่ชัยซื้อมาให้ ผู้แปริกาโตผู้มัว มันเป็นพิมพ์ขนมดอกจอกยายไหมลืมพี่น้องจ๋าว่าตัวเองได้สั่งพี่ชัยซื้อมาให้4
Ah!
อันน่ารักมาก ยายไหมตั้งใจจะทำขนมดอกจอกไปให้ลูกค้าชิมจ้า
C'est les siens, c'est les siens qui ont dit ça?
ฮะ
C'est les siens qui ont dit ça?
ไม่สิเซียม
Ah, c'est mignon ça.
แต่ยายไหมยังทำไม่เป็นนะเดี๋ยวจะไปหาสูตรใน YouTube เอานะจ๊ะแล้วก็หัดลองทำดู แรกๆเอาไปให้ลูกค้าชิมก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน
Joli.
สวย มาก
C'est pas les mêmes formes.
ไม่อันนี้เหมือนกัน
Si, si, si.
Il y a un rond, regarde.
โอ้
C'est pas les mêmes.
C'est pas le même, regarde.
Regarde, c'est pas du tout les mêmes.
อ๋อมันไม่เหมือนกัน ด้วย
Et non, c'est pas les mêmes.
อันนี้อันเล็กไม่เป็นไรไม่เป็นไรเศร้าวะ
Oui.
มันสวยกับแม่มันสวยอยู่ มีสามอันเหรอ สั่งมาสี่อัน เดี๋ยวเรามาหัดทำด้วยกันนะคะว่าขนมดอกจอกเนี่ย ยายไหมทำแล้วมันจะออกมาเป็นหน้าตายังไงเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมช่วยชี้แนะหน่อยนะคะ ครั้งแรกที่ยายไหมจะทำนะจ้าเดี๋ยวจะลองทำแล้วก็ วางไว้คือมันรสชาติมันกลมกล่อมอร่อยคิดว่าลูกค้าจะชอบนะจ๊ะ ก็ขั้นแรกก็ให้ไอ้บุญเถิงชิมก่อนเดี๋ยวไปให้พ่อปู่แม่ย่าชิมถ้าเกิดว่าอร่อยเนี่ยแสดงว่าฝรั่งชอบจะตกใจหมด
Hein?
<laughs> ชิปเปอร์ นี่จ้ะสั่งมา อยากได้ตั้งนานแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าแบบนี้ แล้วมีอะไรอีกอ๋ออันนี้ไปซื้อมาเมื่อเช้านี่จ้ะที่ขูดหิมะ แล้วก็เอามือเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมคะป้องกันไม่ให้มือหนาวเป็นถุงมืออุ่นๆแบบนี้ก็ขูดกวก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  หน้ากระจกรถ
Eh non, c'est l'étoile.
หน้ากระจกรถมันจะไม่เป็นลายนะคะเพราะว่ามันจะไม่เป็นรอย เพราะว่ามัน เขาออกแบบมากับกระจกรถโดยตรงนะจ๊ะ โดยตรงคนเดียว นี่อันนี้ก็อะไรป๊าป๊าเนี่ยที่กันหิมะช่วงนี้ไม่ไหวแต่หิมะเยอะหิมะเยอะมากมายหมดแล้วเหรอ ตีซะแล้วเนี่ยอยู่ด้านหลังกับป้าบอกกันเออใหญ่อยู่ป๊าป๊าอาเซกรัง อุ้ย
C'est pour mettre sur la vitre, ouais, ça c'est grand.
อุ้ย
Ouais.
ดีอันนี้มันเป็น อะไร
Pour ta voiture à toi qui est plus grande que la mienne.
แม่นี่มันเป็นอีหยัง
ไอ้ที่ทำขนมไงลูกทำขนมดอกจอกไม่จะพาหนูทำน่าสนุกเพราะว่าเราทำแป้งเหมือนเครปนะจ๊ะแล้วเราก็เอานี่จุ่มในไอ้น้ำมันร้อนๆจุ่มลงไปใช่ไหมคะแล้วค่อยมาจุ่มแป้ง แล้วหนูก็ไปจุ่มในน้ำมันอีกทีนึง มันก็จะเป็นแพรสวยแบบนี้นะแบบดอกไม้แบบนี้เลยแล้วมันก็จะกรอบอร่อย
หนูชิมแล้ว
หนูชิมที่ไหนลูก
ในเมืองไทย
จริงๆเหรอคะที่ไหนแม่ไม่เคยเห็นเลย อร่อยไหม
Pour faire des gâteaux?
เฮ้ยแฟดิกาโต สิชูรี่
Mais c'est pour ton travail ou c'est pour la maison?
เราพูดละมูทาวาย
D'accord.
เขียนอะไรมา
แล้วเราจะเฮ็ดขนม
Ouais.
โอ้กังฟูละ
Ah.
อ๋อเดี๋ยวเราจะเฮ็ดขนมแบบนี
อุ้ยนั่นไงนั่นไงป๊าป๊านั่นไงมีรูปด้วย
้ Comme ça.
ให้ผู้ชมดูอุ้ยน่ากินเนาะ อย่าไปเข้าใกล้มามันเป็นวูบวับวูบวับนะคะลูก มันเป็นวูบ วับ
Ah, c'est joli ça, hein? Tu vois, c'est joli.
นี่ แล้วยายไหมได้นี่จ้ะพี่น้องจ๋าเห็นไหม สั่งไอ้นี่มาใหม่ เอามาไว้สำรองนะจ๊ะ
Ah, c'est écrit.
ยายไหมเอามาทอดแหนมจ้ะมาทอดปอเปี๊ยะ อันนี้ยี่ห้อเซฟยายไหมว่ายี่ห้อเซฟมันแรงมันสะใจดีจ้ะไฟมันแรง <laughs> นี่เครื่องนี้เท่าไหร่
Voilà.
ประมาณ 3,500 บาท 3,700 บาทเครื่องนี้จ้ะยายไหมใช้เครื่องนี้มาแล้วจ้ะ ประมาณ5 ปียังไม่พังเลยจ้ะพี่น้องจ๋าของเซฟนะ
À peu près
5 ปีแล้ว
entre 3000.
น้ำหนักกล่องเดี๋ยวยายไหมจะบอกน้ำหนักกล่องส่งมาทางไปรษณีย์ไทยจ้ะน้ำหนักอยู่ที่720 กรัมยังไม่ถึง1 กิโลค่าส่ง 5,000 บาทจ้ะ ค่าส่ง 5,000 บาท ค่าส่งแพงหน่อย <laughs> ของมันหนักของมันมาแต่ไกลจ้ะ เมื่อวันก่อนยายไหมมานั่งดูวิดีโอ มาดูวิดีโอของตัวเองที่ลงไปนะจ๊ะยายไหมดูเห็นนั่น ยายไหมเห็นในลูกค้าที่ว่าลูกค้ากิตติมศักดิ์ของยายไหมนะจ๊ะ ที่ว่าถือไม้เท้านะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ เขา มีน้ำใจเนาะเขาอยู่แบบ เขาอยู่ไม่ได้อยู่ในเมืองนะเขาอยู่นอกเมืองคือเดินเข้ามาหาซื้อของนะจ๊ะเพราะว่ายายไหมเคยเห็นบ่อยแกเดินออกไปข้างนอกแถวทางนู้นแหละ ไกลแค่ไหนแกยังมาซื้อของยายไหมยายไหมรู้สึกซาบซึ้งใจ ยายไหมรู้สึกซาบซึ้งใจแกนะจ๊ะ จำได้ไหมทุกคนจำได้ไหมคะลูกค้าที่มีไม้เท้านะจ๊ะ วันเสาร์เนี้ยยายไหมคิดว่า ยายไหมจะบอกแกว่า ให้แกเลือกเอาเลยแกจะเอาอะไรเดี๋ยวยายไหมจะให้แกฟรีจ้ะยายไหมจะขอบคุณในน้ำใจที่อุตส่าห์แวะมาหายายไหมถึง5 ปีแล้วจ้ะเป็นลูกค้ายายไหมมา5 ปีแล้วจ้ะทุกครั้งที่แกมาซื้อของเนี่ย เศษแต่ยายไหมจะไม่เอานะจะไม่เอาจ้ะ จะให้แกไปแต่ครั้งนี้ยายไหมตั้งใจว่าถ้าแกมานะ <laughs> ซึ่งอะไรเสียงดัง ถ้าแกมานะยายไหมจะบอกว่าให้เลือกเอาเลยจะเอาอะไรเลือกเอายายไหมให้แกฟรีจะเป็นการขอบคุณเรามาลุ้นกันนะว่า วันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยวันนี้วันอะไรวันนี้วันพฤหัสวันเสาร์ที่จะถึงเนี่ย แกจะมาไหม ยายไหมจะลุ้นให้แกมาจ้ะ อยากขอบคุณแกจริงๆ พี่น้องจ๋าดูพี่ชายยายไหมส่งน้ำพริกแกงไตปลามาให้จ้ะ ถุงอปอเอฟแปะหอมหอมจ้ะยายไหมอยากกินอยู่นี่ไม่มีน้ำพริกแกงไตปลาจ้ะถ้ามีก็คือต้องสั่งทางเน็ตแต่พอดีเนี่ยพี่ชายบอกให้พี่ชายเพิ่นสั่งไอ้นั่นมาให้น่ะสั่งพิมพ์นะจ้ะพิมพ์มาดอกจอกก็เลยแบบว่าเอาแกงไตปลาใส่มาให้ด้วยนะ น้ำพริกแกงไตปลาจ้ะอยากกิน เดี๋ยวเรามาทำกินด้วยกันนะ คือพอดีมีพี่ที่น่ารักคนนึงนะจ๊ะชื่อพี่แนนเป็นคุณหมอนะจ๊ะใจดีมากเลยส่งหน้ากากอนามัยสีสวยสดใสมีรูปการ์ตูนอะไรน่ารักน่ารักลายของเด็กนะจ๊ะมาให้อีหลาแต่ว่าส่งไปที่บ้านพี่ชายปรากฏว่าทางไปรษณีย์นะจ๊ะเขาไม่รับส่ง ไปรษณีย์ไม่รับไอ้หน้ากากอนามัยไม่ใช่ไม่รับส่งเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสินค้าต้องห้ามนะจ๊ะ เสียดายมากเลยเยอะมากเลยจ้าแกส่งมาเป็นหลายร้อยชิ้นน่ะคือกราบขอบพระคุณคุณพี่แนนมากๆนะคะที่ อุตส่าห์ส่งมาให้นะจ๊ะคือเสียดายมาก ที่ว่าเขาไม่ให้ส่งมาที่ฝรั่งเศสเสียดายจริงๆแล้วก็เสียใจด้วยจ้ะ ไม่เป็นไรปีหน้าถ้าเกิดว่าโควิดมันดีขึ้นเดี๋ยวยายไหมก็จะไปเอาเองจ้ะบอกให้พี่ชายบอกว่าเก็บไว้นั่นแหละเดี๋ยวกลับบ้านปีหน้าจะไปเอาจ้ะ กราบขอบพระคุณอีกครั้งจ้าพี่แนนขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะคือพี่แนนอยากให้อีหลาได้ใส่นะจ้าไปหาซื้อเลือกด้วยตัวเองจ้าสวยงามมากพี่น้องจ๋า น้ำใจประเสริฐมากๆเลยจ้า ตกลงเลยหน้ากากอนามัยนี้ส่งต่างประเทศไม่ได้จ้า ส่งมาที่ฝรั่งเศสไม่ได้จ้ะแต่ประเทศอื่นยายใหม่ไม่รู้นะ แต่ประเทศฝรั่งเศส ทางไปรษณีย์บอกเป็นสินค้าต้องห้ามนะจ๊ะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
Tu veux qu'on partage le poisson?
Non, oui, on partage.
Mais pas le poisson.
Si.
Ah, voilà.
Toi, tu prends la moitié de ma viande au pire.
Tiens, non, je prends le poisson entier, non?
Ah oui, tu prends
Lequel tu veux?
celui-là.
D'accord. Ah, c'est sûr que tu voulais garder?
Non, que je voulais que tu prennes.
D'accord.
อ่อมปลาจ้ะ นี่ลูกโอ๊ย ขวดใหม่ๆมันก็มีอยู่นะลูกอันนี้มันหมดแล้วนะคะ อ่ะอ่อม ดีๆลูกดีๆดีๆดีๆมานี่
Alors normalement,
Bon appétit, papa. Bon appétit, maman.
เมซี่
demain, le président va parler, demain. Et normalement, la semaine prochaine, tous les magasins de vêtements, de livres, de jouets devraient rouvrir.
อ๋อ d'accord je suis contente เพราะว่า ยายไหมไปหาซื้อถุงเท้าไอ้หน้าหนาวให้ยีหลานะจ๊ะปิดหมดเลยเสื้อผ้าถุงเท้าปิดให้บริการจ้ะ ก็ต้องรอให้ ทางรัฐบาลเขาบอกว่าให้เปิดสงสัยจะเป็นอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้า C'est dans la semaine
Demain, le président va parler demain.
อ๋อพรุ่งนี้
Mais normalement, le 28, ça devrait rouvrir, normalement.
พรุ่งนี้นายกจะมาประกาศนะจ๊ะว่าจะเปิดได้วันไหน คิดว่าคงเร็วๆนี้แหละจ้ะ อยากได้ถุงเท้าหน้าหนาวมาให้อีหล่ะ ปิดหมดเลย ยายไหมนี่อาหารยายไหมจ้ะ เละตุ้มเป๊ะเหมือนอาหารเป็ดเลยไม่ค่อยสวยกินอาหารเหลือจ้ะส่วนอันนี้เป็นอ่อมปลา มาจ้ากินข้าวด้วยกัน ส้มแม่นะคะลูกขอหน่อยนะคะ มีซดน้ำกกๆหลาย ล่องคอดี แซ่บเวอร์ เอาไหมเอาไหมเป็นอ่อมปลา
ชิมได้ไหม
ได้ลูก
<laughs> Ça coule fort, hein. Ah,
ชอบ
ça veut dire quoi, chope?
C'est-à-dire j'aime.
Ah,
อันนี้เป็นอ่อมปลาจ้ะ
Je savais pas c'était quoi.
เผ็ดอยู่นะ
Au final, j'aime trop.
พี่หลาชอบกินอยู่จ้ะ
chope, c'est aussi bien les garçons que les filles qui le disent. Hein.
อ่อมปลาฝรั่งเศส
Oui.
ไม่ใช่ปลาดอลลาร์หรอปลาอะไรนะ
Hein.
Saumon.
Non, c'est pas salmon, c'est ปลาดูบา นี่จ้ะ
Du bar.
คล้ายๆปลาช่อนเราเนี่ยแหละคล้ายๆปลากระพงจ้ะ
Tu vas te remonter tes manches, beauté. Voilà, comme ça.
Merci.
Ouais, paye là, ouais. Aujourd'hui, je mange moins, hein, tu le sais.
มันดีช็อกโกแลตก่อน
Eh, je mets que la moitié, que la moitié, que la moitié.
โอ้ Tu me dis, tu vas perdre le one.
Voilà, je mets que la moitié.
Et l'autre moitié alors?
Je voulais pas, mais les copains m'ont dit, faut que tu manges, t'es tout maigre. Alors j'ai dit d'accord.
Tout mais.
Ils exagèrent peut-être un peu là.
C'est pour ça qu'il ne pas encore mangé.
Ils m'ont dit
Son one il plein.
qu'il fallait que je mange parce que j'étais tout, tout, tout maigre. Ils m'ont dit, il faut que tu manges. Ils m'ont dit, on ne le dira pas à Maï.
C'est vrai?
C'est pour ça. Il n'a pas encore mangé.
Si je mange.
เผ็ดแต่แซ่บ
เผ็ดมาก
เผ็ดมีรสชาติดี ชอบอยู่เด้
ถามที่ท่านผู้ชมกินเผ็ดได้ไหมคะ
ทำผู้ชม ที่หลานนึกว่าทำผู้ชมกินเผ็ดได้แต่ว่าทำผู้ชมกินเผ็ดไม่ได้เหมือนอีแม่ แต่ว่าอีแม่กินเผ็ดได้เยอะๆ
แม่กินเผ็ดได้ค่ะลูก เพราะว่าแม่ชินซะแล้ว ที่หลากินต่อนปลาแล้วนะคะ